สวัสดีครับผม นี่ครับที่มาหาเก็บครับ เก็บใบสะระแหน่ใบยี่หร่าไปเฮ็ด แนวอยู่แนวกินครับเฮ็ดลาบดักแด้ครับ นี่ ใบสะระแหน่ครับนี่ เครื่องปรุงเฮ็ดลาบครับ โอ้ไปใส่หลายๆจังหน่อยครับนี่ โอ้ ยอดกระลัดหลายดีครับนี่ นี่ก็ใบยี่หร่าครับนี่กำลังใหญ่ๆงามๆเลยครับ ไป เด็ดเอาจะยอดครับนี่ กลิ่นหอมครับนี่ นี่ก็ ผักกินก็ลาบครับนี่ ก็ใบหูเสือนะครับนี่หรือว่าใบหูปลาช่อนเนาะตามบ้านเขาเรียกนะครับผม ก็เรียกตามพื้นเพตามบ้าน นี่ก็ใบ พริกมาครับนี่ เดี๋ยวเฮ็ดลาบเรียบร้อยได้มาเก็บไปจิ้มไปกินครับ กินก็ลาบดักแด้ครับมื้อนี้ครับผม นี่สวนผักสวนครัวครับนี่ ปลูกไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน สวนครัวรั้วข้างบ้านครับ นะตอนนี้ก็ถ่านก็ ไหม้ร้อนแล้วครับนี่ครับ นี่ ได้เอา ดักแด้หรือตัวไหมนะครับนี่ลงไปคั่วครับ นี่จะได้เฮ็ดลาบกิน แนวอยู่แนวกินมื้อนี้ครับผม คั่วให้ดักแด้เขาสุกครับนี่ใส่ใบมะกรูด ก็เกลือลงไปเพิ่มหน่อยนึงครับ ตอนนี้ดักแด้สุกพอดีครับผม มาตักใส่จานครับ เตรียมไว้เฮ็ดลาบครับ เฮ็ดอยู่กินมื้อนี้ลาบดักแด้ครับ หรือว่าตัวไหมเนี่ยครับผม นี่เฮ็ดกินแบบบ้านๆนะครับผม บ้านนาบ้านอีสานครับ ของอยู่ของกินนี้มีมากมายครับผม ที่นี่ได้เติมน้ำมันลงไปครับนี่ ก็ใส่พริกแห้งครับนี่พริกแห้งทอดครับ ใส่กระลาบดักแด้นะครับ ของคู่กันครับ ต้องให้เขากรอบๆจักหน่อยครับ กินแล้วจะได้มีรสเผ็ดเคี่ยวกรอบๆแซ่บๆครับนี่ พริกแห้งทอดกรอบนี่ครับ กินกระลาบดักแด้ครับ สำเร็จพอดีครับผม เดี๋ยวเขาจี แห้งพูด กำลังพอดีครับ เตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับผม กับข้าวมื้อนี้ครับ นะตอนนี้ได้ ทำลาบครับผม นี่ ลาบดักแด้ครับ ใส่พริกผงลงไปครับนี่ นี่ มา กระบวยหนึ่งพอครับ ช้อนกระบวยน้อยๆครับนี่ ผงนัวครับมักรสจัดครับนี่ มาขยายดินครับนี่ ครับบ่หลายครับเนี่ยพอดีพอดีครับ ตามด้วยน้ำปลาครับผม นี่ ลาบดักแด้ครับ รสจัดๆครับ นี่ข้าวคั่วครับห่วย ยางกระเด็น <laughs> บ่ยากครับผมเก็บออกนี่ข้าวคั่วครับ ของอยู่ของกินมื้อนี้ครับผม เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อไหนก็เน้นผักครับนี่ ใบอีหร่าครับนี่ นี่ใส่ลงไปเครื่องลาบครับ ใบสะระแหน่ครับ อ่ะกับพริกเม็ดครับนี่ มักจัดจัดหอมกระเทียมครับ ใส่เบิดเลยครับนี่ พอดักแด้นี่ เขาก็ ขี่รถมาขายนะครับผมแต่บ่ได้กินมานานนะครับ ของแซ่บของนัวนี่ บ่ได้เลี้ยงไหมครับบ่ได้เลี้ยงเอาไว้เฮ็ดไหมเฮ็ดหยังครับเขาเลี้ยงอยู่บ้านเขามาขายครับนี่ ดักแด้ ตัวไหมนี่ครับ เอาเครื่องลาบครับ มาคนเข้ากันครับ แต่ถ้วยหน่อยเนาะ มันคนยากหน่อยนึงเอาเดี๋ยวเข้ากันครับจะได้ชิมดูรสชาติแซ่บนัวปานไหนครับผม ตอนนี้เติมความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวครับ นี่ ปลูกไว้อยู่ไว้กิน ผักสวนครัวลวกข้างบ้านครับนี่ รสจัดๆครับ ใส่ครึ่ง หน่วยใหญ่เลยครับ นี่ มา คนเข้ากันครับ น่าแซ่บน่านัวครับนี่ ยำดักแด้
ตักผ่านด้วย
ตัวไหมครับ มาชิมรสชาติดูครับผม มาลูกโดดพร้อม นี่ครับผม ของแซ่บของนัวครับ เยี่ยมครับผม แซ่บ รสจัดจ้าน เผ็ดเปรี้ยว นี่ก็สมุนไพรครับ ก็ ดักแด้ตัวไหมนี่ครับ มันดีมากครับ แซ่บครับผมแตกต่างกับลาบหมูลาบวัวครับ มีแต่ผักสมุนไพรครับนี่ ยี่หร่า สะระแหน่ครับ หอมกระเทียมครับผม แซ่บนัวสุดยอดครับ มารสจัดๆ เลยครับนี่ ลูกโดด พริกแห้งทอดครับ
ทานไว้ก่อน
แซ่บอีหลีหรอครับผม มา มาเด้อครับ มากินนำกันครับ พ่อแม่พี่น้องครับผม ท่านผู้รับชมครับ นี่เป็นกำลังใจกันครับ นี่ของแซ่บของนัวครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับแบ่งกันกินครับ เน้นผักเน้นพริกครับ มันดีครับผม ดักแด้ครับ สุดยอดครับ มา พริกเม็ดลูกโดดใหญ่ๆ เลยครับนี่ ของแซ่บของนัวครับ จำครับผม ชวนอยู่ชวนกินนำกันครับผม เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบบ้านๆ ติดตามกันให้กำลังใจกันและกันตลอดไปนะครับผม สวัสดีครับ